เกาลัดก็ชอบไคลแม็กซ์ของเรื่อง ชอบท่วงทำนองที่หนังใส่ออกมาตามลำดับ และเพลงต้นกับเพลงจบถึงแม้จะเป็นเพลงเดิม แต่ก็มีการอิมโพรไวซ์เพิ่ม มันสื่อถึงความสามารถทางดนตรีของตัวเอกทั้งสามคน เกาลัดชอบมุมมองและปมของยูกิโนริและชุนตะ โดยเฉพาะชุนตะนะคะ ก็ต้องพยายามแค่ไหนก่อนนะถึงจะทันเพื่อน และเมื่อทันแล้วเพื่อนเอาไงต่อ เพราะในเมื่อสุดยอดนักดนตรีแจ๊สของโลกมันมีได้แค่คนเดียวค่ะ
เชื่อสิว่าต้องทำได้ Blue Giant เป่าฝันให้เต็มฟ้า
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็นทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ
เพราะมันก็ครบอาทิตย์พอดีอะหกอันนะอืม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิว Blue Giant Blue Giant Animation สองพันยี่สิบสี่ ฉันจะเป็นนักเป่ามือหนึ่งของโลกให้ได้เลย รีวิว Blue Giant
ฉันจะ ต้องเป็น นักดนตรีให้ได้ ฉันจะเป็นนักดนตรีแจ๊สเบอร์หนึ่งของโลกให้ได้
เราคุ้นเคยกับคำว่า ฉันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดให้ได้เลย ฉันจะเป็นโอคาเงะให้ได้เลย หรือแม้แต่ฉันจะช่วยคุณหนูซาโอริให้ได้เลย ประโยคเหล่านั้นคือคำปฏิญาณที่เป็นเหมือนปฏิฐานตัวเองในการ์ตูนโชเนน และสำหรับแอนิเมชันเรื่องนี้มันก็เป็นแบบนั้นค่ะ
ในที่สุดก็มาถึงโตเกียว
เธอชอบแจ๊สเหรอ
ใช่ครับผมเนี่ยชอบแจ๊ส
Blue Giant นะคะ เขาเล่าถึงมิยาโมโตะได ชายหนุ่มผู้หลงใหลในดนตรีแจ๊ส แล้วก็ใฝ่ฝันที่จะเป็นนักเป่าแซกโซโฟนมือหนึ่งของโลก เขามีพรสวรรค์มาตั้งแต่กำเนิด แต่ก็เฝ้าฝึกซ้อมอย่างไม่ลืมหูลืมตา แอนิเมชันที่เล่าเรื่องด้วยท่วงทำนองให้คล้องไปกับความฝันของตัวเอก มันเป็นโจทย์ที่ยากมากที่จะเล่าเรื่องราวนักดนตรีผ่านแอนิเมชันและหนำซ้ำยังเป็นดนตรีแจ๊สที่เป็นแนวดนตรีเฉพาะกลุ่ม แต่จุดเด่นของ Blue Giant คือการรวมเรื่องยากเหล่านั้นมาเล่าให้ง่าย และปล่อยมนต์สะกดให้ต้องติดตามไปกับการพัฒนาการของตัวละคร ด้วยการสร้างปมพื้นฐานที่นักดนตรีต้องเจอ คือกำแพงที่เรียกว่าการยอมรับ และระดับที่จะได้โชว์ มันทำให้ปมพื้นฐานตรงนี้เข้าใจได้ไม่ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักดนตรีที่เริ่มจากโนเนมไม่มีคนดู
ถ้าไร้พรสวรรค์ต่อให้พยายามแค่ไหนก็เสียแรงเปล่าครับผม
นายว่าฉันจะตีกลองไหวไหม แจ๊สนี่เจ๋งดีนะ
Blue Giant มีลักษณะของการ์ตูนโชเนนเต็มรูปแบบอย่างตัวไดเอง มันก็คือมาตรฐานพระเอกโชเนนทั่วไป มีเสน่ห์ต่อเพื่อนๆ ไม่สนอะไรนอกจากความฝัน มุ่งมั่นพยายาม และตัวเองจะมีพลังแฝงพิเศษกว่าชาวบ้าน ขั้นหนึ่ง เพียงแต่ว่าไอเพียงแต่ว่าเกาลัดก็อุบไว้เฉลยตอนท้ายนะคะ เพราะว่ามันกลายเป็นคีย์สำคัญในการให้คะแนนของเกาลัดสำหรับ Blue Giant ค่ะ
สนใจร่วมวงกับผมไหมครับ
ฮะ
พวกเราจะได้แสดงแจ๊สกันแล้วนะเว้ย
ได้
แน่นอนว่าเมื่อมีพระเอกโชเนนก็ต้องมีองค์ประกอบ คือเพื่อนคนสำคัญก็มีบทบาทตรงนี้ด้วย มือเปียโน ซาวาเบะ ยูกิโนริ มือเปียโนเนี่ยก็จะมีความสามารถเพราะเล่นตั้งแต่เด็ก แล้วก็มีความอัจฉริยะทางด้านตัวโน้ตและเปียโน กับทามาดะชุนจิ ที่เลิกเล่นฟุตบอลแล้วก็มาหลงไหลแจ๊สตามได และกลายเป็นว่าต้องมาหัดตีกลองตามเพื่อน ซึบาสะเป็นแชมป์โลกเพราะมีวากาบายาชิ และโคจิโร่ฉันใด ไดก็ต้องตามความฝันสำเร็จฉันนั้น เพราะมียูกิโนริและชุนจิ
มีทั้งความร้อนแรงและความทรงพลังไง <laughs> ลุยกันเลย
การ์ตูนหนังแอนิเมชันทั้งหลายแหล่ที่เล่าด้วยการตามล่าความฝัน ร้อยทั้งร้อยเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องสำเร็จ แต่เหตุที่ทำให้เราชอบคือปัญหาระหว่างทาง Blue Giant ก็เล่าแบบเดียวกัน แต่ถึงแม้ไดจะเป็นตัวเอก แต่ character ของเขากลับรู้สึกไม่น่าติดตาม และแอนิเมชันเรื่องนี้ก็เล่าปัญหาภาพรวม โดยส่วนมากยูกิโนริเป็นคนแก้ ไดเอาแต่เป่าเป่าแล้วก็เป่าค่ะ ทำให้น้ำหนักของเรื่องเนี่ยเทไปที่เพื่อนสองคนมากกว่าทั้งยูกิโนริและชุนจิ ซึ่งปมของทั้งสองคนเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆ จนถึงฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องในช่วงโซโล่ของมือเปียโนและมือกลอง สามารถดึงน้ำตาเกาลัดออกมาได้ค่ะ ถึงแม้จะฟังแจ๊สไม่ค่อยเก่งก็ตาม
ต่างคนต่างก็เป็นแท่นเหยียบให้กันเพื่อก้าวให้สูงขึ้น งานชี้ชะตาของแท้
Blue Giant นะคะก็เป็นแอนิเมชันที่ดีอีกเรื่องหนึ่งทั้งงานศิลป์ การใช้เอฟเฟกต์ ซี จี และภาพการแสดงใน Live House ทำออกมาได้สวย แล้วก็แน่นอนนะคะ เมื่อเป็นแอนิเมชันดนตรี สิ่งสำคัญของเรื่องก็คือดนตรีที่ทำออกมาได้เยี่ยม เราฟังวงแจ๊ส หมายเหตุชื่อวงของไดที่ชื่อแจ๊ส แต่สะกดด้วย Double S ในตอนแรกกับโชว์สุดท้าย มีความต่างกันอย่างชัดเจน มาแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการและความพยายามของคนทั้งสามคน โดยเฉพาะชุนจิ ที่เพิ่งเริ่มจับกองหลังเพื่อน แต่ก็มีการรัวกระเดื่อง เรียกได้ว่า อิมพรไวส์ใช้ได้เกินกว่าการเป็นกองมากค่ะ
แจ๊สครับ
นักดาราศาสตร์บอกว่า Blue Giant คือดวงดาวที่ร้อนที่สุดสว่างที่สุด และคำว่า Blues ก็คือดนตรีบลูส์เป็นรากฐานของดนตรีแจ๊ส และจะมีการเรียกนักสุดยอดของดนตรีแจ๊สว่า Blue Giant แอนิเมชันเรื่องนี้เป็นแบบนั้น ร้อนแรงสุกสกาวในฐานะแอนิเมชันญี่ปุ่น
ส่วนเธอใช้ไม่ได้เลย อะไรนะ
ความรู้สึกหลังดูของกอลัตค่ะ กอลัตก็ชอบไคลแม็กซ์ของเรื่อง ชอบท่วงทำนองที่หนังใส่ออกมาตามลำดับ และเพลงต้นกับเพลงจบถึงแม้จะเป็นเพลงเดิม แต่ก็มีการอิมโพรไวส์เพิ่ม มันสื่อถึงความสามารถทางดนตรีของตัวเอกทั้งสามคน เกาลัดชอบมุมมองและปมของยูกิโนริและชุนตะ โดยเฉพาะชุนตะนะคะ ก็ต้องพยายามแค่ไหนก่อนนะถึงจะทันเพื่อน และเมื่อทันแล้วเพื่อนเอาไงต่อ เพราะในเมื่อสุดยอดนักดนตรีแจ๊สของโลกมันมีได้แค่คนเดียวค่ะ
ทำไมนายไม่โหดใส่ฉันไม่ด่าฉันบ้าง คนที่ห่วยสุดในนี้คือฉันนะ ทำไมนายไม่พูดว่าฉันห่วยไม่เอาไหนบ้าง จูนกันไม่ติดแบบนี้ คงเล่นด้วยกันไม่รอดหรอก
รีวิวคะแนน Blue Giant โดยเกาลัด ความสนุกให้ สิบ เต็ม สิบ หนังเล่าไปเรื่อยๆนะคะ ให้เห็นมุมมองของตัวละคร เว้นวรรคกับการเล่นดนตรี และตอนเล่นดนตรีก็ทำเอฟเฟกต์ประกอบสวยเอาเรื่อง และมันอาจไม่สนุกสำหรับคนที่ไม่ชอบฟังดนตรีแจ๊สไปนิด เพราะมันเล่นบ่อยมาก เนื้อหาให้ เก้า เต็ม สิบ จริงๆเนื้อหามันก็เล่าสมเหตุสมผลในรูปแบบธรรมดา ตามหาความฝัน ซึ่งก็เราก็เห็นรูปแบบนี้มาเยอะมากจากการ์ตูนโชเน็นไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่น มันก็เหมือนเดิม ความจริง Blue Giant คือการ์ตูนโชเน็นที่เล่าด้วยแจ๊สเท่านั้นเลยค่ะ การเล่าเรื่องให้ เก้า เต็ม สิบ การเล่าเรื่องวางลำดับเป็นแบบแผน มีการตัดส่วนสัมภาษณ์แทรกเข้ามาบางส่วน เหมือนค่ะให้เราดูสารคดีที่เห็นผลลัพธ์อยู่แล้ว ที่เล่าความเป็นมาแล้วก็เอาผู้คนที่เกี่ยวข้องมาพูด ภาพให้ สิบ เต็ม สิบ แอนิเมชันสวย ตัดสลับ ทู ดี กับ ทรี ดี ลงตัว โดยเฉพาะตอนอยู่ใน live house และการแสดงโซโล่ของนักดนตรีมีเอฟเฟกต์ตระการตาดีค่ะ อื่นๆให้ เก้า เต็ม สิบ เกาลัดอยากให้ สิบ นะ เพราะมันสมบูรณ์สวยงามของมันในตัว ทั้งเสียงแจ๊ส พัฒนาการตัวละคร ปม การอินเอาใจช่วย เพียงแต่ว่าใช่ค่ะ เพียงแต่ว่าของเกาลัดที่มีต่อได มาเป็นจุดหักคะแนนของแอนิเมชันเรื่องนี้ ไดไม่มีเสน่ห์ รู้นะมีฝัน มีความพยายาม แต่ทั้งวี่ทั้งวันตะบันแต่เป่าแล้วก็เป่า โดยเอาจริงนะคะ คือเขาซ้อมแบบไม่เห็นหัวใครเลยอะ ก็เข้าใจนะว่าแม้ในวิกฤตจะแสดงออกถึงความเด็ดเดี่ยว แต่เอาจริงก็เรารู้สึกว่าไดอะเห็นแก่ตัวเกินไปนะคะ แล้วก็มองค่าเพื่อนเป็นแค่สะพาน ถึงแม้จะมีความฝันจะเป็นอันดับหนึ่ง แต่หัวจิตหัวใจสู้ลูฟี่ไม่ได้ค่ะ โดยรวมเนี่ยก็ให้ เก้า เต็ม สิบ นะคะ ยอดเยี่ยมทุกองค์ประกอบ เล่าได้ตามท่วงทำนอง ถึงแม้ไม่ได้ชอบแจ๊ส ก็เปิดใจดูถือว่าเป็นโชเน็นอีกแบบก็ยังได้ค่ะ
เล่นให้สุดกำลัง
เกร็ดเพิ่มเติม แจ๊สในเรื่องนะคะ เขาเรียกว่าฟรีแจ๊สเป็นอีกหนึ่งแนวของญี่ปุ่นนะคะ เช่น ซิตี้ป๊อปเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ เจ็ดสิบ นะคะ หลังญี่ปุ่นแพ้สงครามโดยการเล่นใช้เครื่องดนตรีน้อยชิ้น และด้นสดเป็นหลัก ทางยุโรปจะเรียกว่า Free Free Improvisation แล้วก็เริ่มได้รับความนิยมในญี่ปุ่นราวทศวรรษที่ แปดสิบ ค่ะ นักดนตรีแจ๊สที่มีชื่อเสียงระดับโลก เช่น ฮิโรมิ อุเอฮาระ ซึ่งกลายเป็นผู้ควบคุมและประพันธ์เพลงในเรื่อง Blue Giant นี้ด้วยค่ะ
ไม่มีใครบังคับเราสักหน่อย เราเลือกจะทำเอง
สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เชื่อสิว่าต้องทำได้ Blue Giant เป่าฝันให้เต็มฟ้า